เกมนี้มีชื่อว่าเกมเรียงลำดับเหตุการณ์ค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆจะต้องสังเกตรูปภาพทั้งหมดสี่ภาพค่ะ เริ่มสังเกตรูปภาพจากด้านบนสุดนะคะ จะเป็นภาพลูกเจี๊ยบที่โผล่ตัวและหัวออกมาให้เราเห็นประมาณครึ่งตัวค่ะเด็กๆ ต่อมาภาพที่สองค่ะ เป็นภาพของไข่ที่มีรูปทรงเป็นวงรีค่ะ ต่อมาเรามาสังเกตภาพลำดับที่สามนะคะ เป็นภาพลูกเจี๊ยบหรือลูกไก่ตัวเล็กๆสีเหลืองๆกำลังยืนอยู่ค่ะ ค่ะ ลำดับสุดท้ายเลยนะคะ ภาพลำดับที่สี่ค่ะ เป็นภาพของไข่ที่มีรูปทรงวงรีเช่นเดิมค่ะ แต่ตรงกลางจะมีรอยเล็กๆซิกแซกซิกแซกเป็นรอยร้าว เอ๊ะ เด็กๆลองคาดคะเนดูสิคะ ว่ารอยนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับไข่นะ เมื่อเด็กๆดูจำนวนรูปภาพครบทั้งสี่ภาพแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องเรียงลำดับภาพค่ะ โดยภาพเหตุการณ์ไหนที่เกิดขึ้นก่อน เด็กๆจะต้องนำมาเรียงไว้ด้านหน้าสุด และเรียงลำดับการเกิดลูกเจี๊ยบให้ครบทั้งสี่ภาพเลยค่ะ เด็กๆเรียงลำดับเหมือนคุณครูไหมนะ แต่เอ๊ะเพราะอะไรเด็กๆจึงเรียงแบบนั้นคะลูก